คำศัพท์และคันจิ มินนะโนะนิฮงโกะ บทที่เก้านะครับ บทนี้เราบอกความเข้าใจนะครับ เข้าใจเป็นยังไง เข้าใจดีนะครับ เข้าใจนิดหน่อยไม่เข้าใจเลยนะครับ มี มีเยอะ มีนิดหน่อย ไม่มีเลย ชอบไม่ชอบ เก่งไม่เก่งนะครับ มาดูว่าเราจะได้คันจิตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือ วาการิมัส วากาลิมัสนะครับ ตัวเนี้ยหนังสือไม่ได้ให้มานะครับ แต่ว่าเราเคยเรียนแล้วตรงที่อะไรครับ ฟุ่นปุ้นใช่ไหม ฟุ่นปุ้น ฟุ่นปุ้นคืออะไรนะ นันจินัมปุนเดสกะ เป็นฟืนนะครับ แล้วก็ดาบคาตานะแบ่งใช่ไหมครับ ถ้าอ่านว่าวาเคมัส วาเคมัส วาเคมัส จะแปลว่าแบ่ง วากาดิมัส คืออะไรมันยากๆก็แบ่งออกมานะครับ มันก็จะเข้าใจง่ายนะครับ วากาดิมัสตะกะ เข้าใจแล้วนะครับ เข้าใจอะไรใช้ตัวช่วยกะ นิฮงโกกะวากาดิมัสกะ ให้ซึโกชิวากาดิมัส ซึโกชิเป็น adverb นะครับ adverb ใส่หน้า verb ใส่หน้า verb นะครับ บวกเข้าไป adverb adverb นะครับ ใส่แทรกเข้าไปตรงนี้นะครับ หน้า verb ซึโกชินะครับ มาจากเล็กๆก่อน นี่ตัวเล็กใช่ไหม จีไส้เติมไส้ที่เราเรียนไปใช่ไหมครับ ทีนี้เติมหนวดให้มันนะครับ ซึโกชินะครับ ซึโกชิ นี่เติมชินิดนึงนะครับ ซึโกชิวาการิมัส ซึโกชิอาริมัส มีนิดหน่อยนะครับ เข้าใจนิดหน่อยนะครับ หรือถ้าเติมไนเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะกลายเป็น adjective อีทันทีนะครับ ซึ่งอ่านว่าซึคุไน ฮิโตกะซึคุไน คนน้อยนะครับ ซึ่งตรงข้ามกับตัวทะสองตัวนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้ย โอ้ยกับซึคุไนน่าจะเจออีกทีในบทที่ สิบสอง นู่นนะครับ สำหรับมินนะนะครับ ฮิโตกะโอย คุรุมะกะโอย คนเยอะรถเยอะนะครับ ซึคุไนก็ตรงกันข้ามไป เวลาจำจำเป็นคู่ก็ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีคำว่าซึกิก่อนเนาะ ซึกินะครับ adjective นะนะครับ คีไรก็เป็น adjective นะนะครับ ตัวนี้สามารถอ่านว่าอียะก็ได้นะครับ อียะนะเหมือนกัน adjective นะเหมือนกันนะครับ โจซึเก่งมาก เฮตะห่วยไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะไว้พูดของตัวเองเนาะ ญี่ปุ่นก็จะไม่บอกคนอื่นว่าแบบห่วยแบบนี้นะครับ เขาก็จะพูดอ้อมๆแบบว่าไม่ค่อยเก่งเลยนะนะครับ อันแรกนะครับก็คือสกินะครับ สกิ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  ไดสกิชอบมาก เติมไดเข้าไปใหญ่ชอบมากไง とても大好きとても大好きโดราเอมอนนะครับ ไดสกิผู้หญิงบวกกับเด็กนี่พี่ปุ๋ยรักเด็กนะครับนางงามรักเด็กนี่ ผู้หญิงชอบเด็กสกิสกิเดสสกิจ้าอาริมาเซน คีได และก็ผู้หญิงก็จะมีอะไรที่ไม่ชอบเยอะแยะไปหมดนะครับเอียดะ เอียดะเอียดะไม่เอาอ่ะนะครับเกลียดฉันไม่ชอบเอียดะนะครับเอียดะ ก็เกลียดเหมือนกันก็มีผู้หญิงเห็นไหมเกี่ยวข้องกับผู้หญิงหมดเลยนะครับความชอบความไม่ชอบนะครับความเกลียดนะความเกลียดชังนะครับ ฉันเกลียดเธอ ตัวขวาก็จำจำไปนะครับต่อไปโจซึเต็นเต็นนะครับ เนี่ยใครยังพูดไม่มีเต็นเต็นเนาะโดยเฉพาะตัวข้างหลังเนาะตัวซึนะครับแล้วก็เฮตะ นะครับ เก่งไม่เก่งชอบไม่ชอบ โจซึมีอะไรครับมีข้างบนนะครับอูเอบวกกับ ตัวนี้มือจำไปเลยนะครับมือนะครับจะมองภาพยังไงก็ได้มีนิ้วนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยห้านิ้วแบบนี้ก็ได้นะครับตัวเทะนั่นเองนะครับ โอนิมิอ่านว่าชุ เป็นมืออาชีพไงอุนเตนชุอุนเตนขับรถอุนเตนชุคนขับรถนะครับทำเป็นอาชีพเลยหรือคะชุเดี๋ยวเราจะเจอคะคะร้องเพลงด้วยนะครับคะชุนักร้องทำเป็นอาชีพเป็นมืออาชีพเกี่ยวข้องกับ skill นะครับทักษะทักษะอยู่ระดับบน上手日本語が上手ですねเออภาษาญี่ปุ่นเธอเก่งนะพูดไปประโยคเดียวอะไรอะ เฮตะก็ตรงข้ามกันนะครับตัวนี้ชิตะข้างใต้นั่นเองนะครับ skill เธอแย่นะเธอห่วยนะนะครับโนมิโมโนะเราเรียนแล้วนะครับไปที่เลียวหลิเนาะ เลียวหลิอาหารนะครับแล้วก็มีเลียวโคเสียงสั้นนะครับเลียวโคตัวหน้าสั้นนะครับเลียวโค องกะกึ แล้วก็อุตะนะครับอุตะ เอา verb ด้วยละกันนะครับอุเตา นะฮะ มาดูตัวแรกนะครับก็คือเลียวหลิ เลียวหลิ หลิตัวนี้นะครับเกี่ยวข้องกับโอซามะ นี่คือโอซามะถือหอกหักอควาแมนนึกออกไหม อควาแมนเป็น king ใช่ไหมครับโอโอซามะกษัตริย์นะครับกษัตริย์เนี่ยมักจะมีเหตุผลนะครับเป็นศักดินา ให้ที่ดินในการทำนานะครับตัวนี้เกี่ยวข้องกับเหตุผลเนาะลิยูนะครับมีที่ดินไงแล้วก็ มีนานะครับแล้วก็มีที่ดินแบบนี้นะครับนี่เกี่ยวข้องกับดินและนานะครับแปลว่ามีเหตุผลนั่นเองตัวนี้นะครับมีเหตุมีผลนะครับทำอาหารนะครับใส่อะไรเท่าไหร่ด้านซ้ายเกี่ยวข้องกับวัตถุดิบเครื่องปรุงรส หรือถ้าลงท้ายด้วยจุดๆๆเลียวก็จะแปลว่าค่านู่นค่านี่นะครับเลียวคินค่าธรรมเนียมเทซื่อเดียวค่าดำเนินการนะครับหรือ มูเดียวก็คือ ฟรีนั่นเองนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะเดี๋ยวค่อยเจออีกทีละกันนะครับทีนี้มันเป็นวัตถุดิบได้ยังไงล่ะเพราะว่ามันมีด้านซ้ายเป็นอะไรครับ เก่งมากนะครับโคเมะข้าวใช่ไหมครับด้านขวาเนี่ย อ่ะคล้ายๆตัวนี้เลยนะครับ เป็นน้ำนะครับน้ำซุปชิดุรู้จักไหมมิโซะชิดุอ่ะ พอมันเป็นส่วนประกอบก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับใส่ข้าวเท่าไหร่ใส่น้ำเท่าไหร่ใส่วัตถุดิบเท่าไหร่อ่ะไปตวงเป็นเหตุเป็นผลมาก็กลายเป็นเลียวหลินะครับไทยเลียวหลินิฮนเลียวหลิต่อไปตัวเลียวโคนะครับโคเราได้อยู่แล้วก็คือคำว่าอิคิมัสที่แปลว่าไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้คือไปเที่ยวนั่นเองนะครับด้านซ้ายอ่านตัวเดียวว่าทาบิ ทาบินิอิคุทาบินิอิกิมัสไปเที่ยวไปเที่ยวมันก็จะมีทิศทางของมัน นี่คือโฮนะครับทิศทางนะครับแล้วก็ ใส่หมวกนิดนึงนะครับด้านล่างเป็นเหมือนปีกเนาะบินพร้อมจะบินแล้วพร้อมจะโบยบินนะครับทาบิอันนี้ไม่อ่านว่าเลียวเลียวคังรู้จักไหมมันจะมีโฮเทลุเนาะ ยาโดะนะครับที่พักแล้วก็เลียวคังก็เป็นที่พักแบบญี่ปุ่นเป็นโรงแรมนั่นเองนะครับ องกะกุ องกักคุ กักคุเราเรียนแล้วนะครับตัวเดียวกับทาโนชิสนุกทีนี้มา ดูตัวองค์นะครับ มียืนด้านล่างนะครับนอกจากดวงอาทิตย์แล้วเนี่ยถ้าเขียนไม่เต็มเนี่ยมันจะเป็นปากนะครับเห็นไหมมันเป็นเหมือนแบบลิ้นไก่สั้นอะลิ้นไก่สั้นนะครับก็เกี่ยวข้องกับการออกเสียงนะครับไปยืนร้องเพลงโอเปร่าตรงนั้นนะครับหรือไปยืนบนดวงอาทิตย์แล้วเปล่งเสียงก็ได้นะครับก็คือโอโตเสียงเป็น sound นะครับมันจะมี voice กับ sound นะ voice เนี่ยเป็นเสียงคนนะครับโอโตก็เป็นเสียงต่างๆนะครับเสียงเปิดประตูเสียงปิดประตูเสียงเปิดสวิตช์อะไรก็ว่าไปนะครับโอโตออนยูมิอ่านว่าองนะครับองกะกุเสียงที่ฟังแล้วสนุกคืออะไรครับ เก่งมากดนตรีนะครับองกะกุ เป็น music ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น song นะครับก็คืออุตะ ถ้าเป็น verb ก็คืออุไตมัสเนาะอุเตาอุไตมัสอันนี้เป็นรูปดิกนะครับอุเตา ด้านซ้ายมีอะไรครับด้านซ้ายคุ้นๆไหม นี่ที่เราเคยเรียนนะครับนั่นนี่นะครับมีคนกับ สามารถทำได้ใช่ไหมคนทำอะไรได้บ้างนะครับทีนี้ มีทั้งสองอันเนี่ย ทำอะไรได้คะทำอะไรได้คะเพราะว่าตัวเดียวเนี่ย ก็อ่านว่าคะนะครับทำอะไรได้คะทำอะไรได้คะ เปล่งเสียงได้ค่ะนะครับด้านขวาคุ้นๆไหมตัวเดียวกับการอ้าปากของโนมุดื่มใช่ไหมครับโนมิมัสเนี่ยนะครับทีนี้อ้าปากฉันอ้าปากร้องเพลงได้ค่ะอุตะนะครับ มีส่วนประกอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อ่านเหมือนกันนะครับออนยมิอ่านว่าคะนะครับเพราะฉะนั้นเซรวมกับมือเมื่อกี้ มือร้องเพลงแล้วก็มือก็เลยอ่านว่าคะชุ แปลว่าอะไร นักร้องเก่งมาก คาชุ เป็นมืออาชีพในการร้องเพลงไงนะครับ อ่ะ อันนี้คือบทที่เก้านะครับ บทที่เก้าเดี๋ยวจะมีอีกนิดนึงนะครับ อันนี้คือ เก้าจุดหนึ่ง これで終わりましょう。お疲れ様でした。